นายแพทย์ณรงค์จันแก้วสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยถึงสถานการณ์ผู้ป่วยโรคแอนแทรกซ์ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารค่ะหลังพบผู้ป่วยเป็นโรคแอนแทรกซ์เสียชีวิต1รายซึ่งขณะนี้ผู้ป่วยเข้าข่ายเป็นโรคแอนแทรกซ์3รายด้วยกันนะคะที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลโดยผลการตรวจเชื้อ RT-PCR ของผู้ป่วย2รายยืนยันออกมาแล้วค่ะไม่พบเชื้อนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่อีก1รายไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มนอกจากนี้ยังพบผู้สัมผัสหรือว่ากลุ่มเสี่ยงโอ้โหคุณผู้ชมเยอะมาก 638 รายประกอบไปด้วยผู้ชำแหละเนื้อวัว 36 รายผู้รับประทานอันนี้เยอะเลยนะคะเป็นผู้รับประทานเนื้อดิบนะ 472 รายผู้สัมผัสโดยอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับผู้ชำแหละอีก 130 รายทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้รับการคัดกรองแล้วก็รับยาป้องกันเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเหล่าหมีมีการลงพื้นที่ให้คำปรึกษาพร้อมคำแนะนำในการสังเกตอาการค่ะหากมีอาการเจ็บป่วยให้มาพบเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ นายณรงค์รัตนไตรวงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าด่านกักกันสัตว์จังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าการส่งโคกระบือมีชีวิตไปต่างประเทศเขามีระเบียบของกรมปศุสัตว์ในการกักโรคค่ะการตรวจสอบโรคระบาดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคจากคอกกักกันสัตว์แล้วก็คอกของเอกชนจากคอกต้นทางซึ่งก็มีการตรวจเช็คถึงการออกใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์จากคอกดังกล่าวมายังด่านปลายทางแล้วก็ดำเนินการส่งออกค่ะขณะที่การปราบปรามบังคับใช้กฎหมายของกรมปศุสัตว์เองได้มีการตรวจสอบเข้มงวดมาโดยตลอดค่ะและสัตว์ที่มีการจับกุมแล้วก็จะนำสัตว์มากักที่ด่านเพื่อที่จะตรวจดูอาการซิว่าเขามีอาการยังไงแล้วมีเชื้อหรือเปล่าและตรวจเข้าสู่กระบวนการตรวจของห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งถ้าพบแล้วปกติก็จะอนุญาตให้เคลื่อนย้ายสัตว์ได้ค่ะ